สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 แล้วนะครับผม ก็จะไปตามติดดูสถานการณ์โควิด-19 กันต่อนะครับ เมืองไทยเราวันนี้นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งอยู่นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยังพุ่งขึ้นมาถึง 2,000 กว่ารายนะครับ วันนี้ ก็ น่ากลัวนะครับระลอกนี้ระลอกที่ 3 ที่เมืองไทยเราก็น่ากลัวมาก เพราะว่า ผมก็ได้เห็นข่าวที่ ใน Facebook ของแพทย์หญิงท่านหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์ออกมาว่านะครับ ระลอก3นี้นะครับ เป็นโควิดที่สายพันธุ์ที่มันดุร้ายมากนะครับผมดุร้ายโหดร้ายมากนะครับผม มันไม่น่ารักเหมือนที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่า เหมือนว่าผู้ป่วย จะมีโรค ประจำตัวโรคแทรกซ้อนหรือเปล่าหรือไม่มีก็มัน แบบว่า อาการจะรุนแรงนะครับผมอาการจะรุนแรงทำให้ผู้ป่วยมีอาการซึมนะครับผมผู้ป่วยมีอาการอะไร มัน ไม่เหมือนรอบๆที่ผ่านมานะครับผม ก็ ท่านแพทย์หญิงท่านหนึ่งท่านได้แชร์ประสบการณ์ที่เคยดูแลรักษาคนป่วยมา เป็นเวลา จะถึงปีแล้วนะครับผมแล้วก็ดูแลผู้ป่วยมาจาก 300-400 รายแล้วประมาณนั้นนะครับพอเห็นในระลอกที่3นี้ว่า อาการมันจะรุนแรงมากนะครับผมมันเชื้อที่มันโหดมาก นะครับ อย่างสายพันธุ์อินเดียก็ยิ่ง น่ากลัวมากๆนะครับ Singapore ตอนนี้ก็ ต้องห้ามนะครับ อินเดียจะเข้า Singapore ไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ เพราะว่ายอด ผู้ป่วย ที่ติดเชื้อรายวันก็เยอะและยอดผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับ ในอินเดียวันหนึ่งตกไปเป็นวันละหลายพันนะครับ ที่เสียชีวิตนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตในอินเดียทะลุ 200,000 กว่ารายแล้วนะครับ ในทุกวันนี้นะครับ 200,000 กว่าแล้วที่ผู้เสียชีวิตครับผม ครับเรามารวบรัดกันเลยนะครับ ดูว่าสถานการณ์ใน Singapore นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ Singapore ประจำวันที่ 5 นะครับ รายงานประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะครับ อัปเดตเมื่อตอนเที่ยงนะครับ สาธารณสุข Singapore อัปเดตเมื่อตอนเที่ยงนะครับ ในเคสในหอพักคนงานไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ แต่ก็มีเคสชุมชนอยู่ 1 รายนะครับ รวมวันนี้เคสภายในประเทศ 1 รายนะครับ ใน Singapore นะครับ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1 รายนะครับ ผมมีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนะครับผม แล้วก็มีเคสนำเข้าอีก 15 รายครับผม เคสนำเข้า 15 รายนะครับสำหรับวันนี้ ก็รวมเป็น 16 นะครับมีเคสภายในประเทศแค่1รายแล้วก็นำเข้า15รายนะครับใน Singapore ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมทั้งหมดใน Singapore 61,268 รายนะครับ แล้วก็ที่ออกจากโรงพยาบาลข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับพอ Singapore โดยสาธารณสุขอัปเดตในช่วงดึกนะครับ 4-5 ทุ่มประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ว่าได้ออกจากโรงพยาบาล17 รายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับนี่ข้อมูลเมื่อวานนะครับที่ออกจากโรงพยาบาล17 รายแล้วก็รวมยอดที่รักษาหายแล้วก็ 60,000 กับ 823 รายนะครับ 60,823 รายที่รักษาหายนะครับกำลังรักษาอยู่ตอนนี้นะครับ131 รายนะครับ แล้วก็267 อยู่ในขั้นตอน recover นะครับตอนนี้มีผู้ป่วยอยู่ในห้อง ICU 2 รายนะครับใน Singapore นะครับผมและยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดใน Singapore นะครับเริ่มแต่มีการระบาดขึ้นมานะครับ31 รายนะครับยอดรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับครับเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับไปต่อที่เมืองไทยเราเลยนะครับ สถานการณ์ Covid-19 ในประเทศไทยนะครับข้อมูลวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะครับจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับผม ได้อัปเดตมาว่ามียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ 2,112 รายนะครับ 2112 นะครับ สำหรับวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับผม ใน 2,112 รายนี้นะครับผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ 1,955 รายนะครับ แล้วก็ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนก็ 152 รายนะครับผู้ป่วยเดินทางจากต่างประเทศตามช่องทางธรรมชาติไม่พบนะครับ ผู้เดินทางจากต่างประเทศที่เข้าสถานที่ รัฐที่รัฐ จัดให้นะครับหมายถึงว่าเข้ามากักตัวนะครับประมาณนี้นะครับเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดไว้ให้ก็พบติดเชื้อ5รายนะครับรวมยอดเป็น 2,112 รายนะครับในเมืองไทยเราวันนี้นะครับ สำหรับยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะครับนี่ติดเชื้อสะสมที่ มีรายงานว่าตอนนี้ 74,900 รายนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดตั้งแต่มีการระบาด Covid-19 ในเมืองไทยเข้ามานะครับจากข้อมูล ยอดผู้ป่วยสะสมนะครับยอดผู้ป่วยสะสม ยอดผู้ป่วยสะสม 74,900 รายนะครับ และก็หายป่วยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่รักษาหายแล้วก็ 44,360 รายนะครับที่รักษาหายแล้วนะครับผม ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่ตอนนี้ก็ 30,000 กับ 222 รายนะครับ 30,000 กับ 222 รายครับผม และยอดผู้เสียชีวิตนะครับตอนนี้นะครับมีเสียชีวิตเพิ่มในวันนี้นะครับ15 รายนะครับเสียชีวิตประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะครับเสียชีวิตเพิ่ม 15 รายและยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดไปอยู่ที่318 รายแล้วนะครับผมครับ ข้อมูลก็มีเท่านี้นะครับข้อมูลเบื้องต้นมีเท่านี้นะครับผมก็ฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ระมัดระวังสถานที่สุ่มเสี่ยงดูแลรักษาตัวเองนะครับไปไหนมาไหนก็ save ตัวเองนะครับผมถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่เดินทางไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงนะครับผม พยายามประคับประคองไปนะครับผมจนกว่าสถานการณ์มันอาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีบ้างนะมาตรการควบคุมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเองก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันก็กลัว Singapore เพราะว่าถ้ามีเคสชุมชนมีการติดเชื้อในชุมชนเกิดขึ้นอาจจะ Singapore กลัวว่า Singapore จะล็อกดาวน์อีกครับผม ก็ยังไม่มีข้อมูลข่าวยืนยันแน่นอนนะครับ ว่าจะยังไงต่อนะครับ ผมก็กลัวว่าจะย้อนกลับไปหาเฟส2นะครับ จะย้อนกลับไปหาเฟส2แล้วคนที่ออกทำงานได้บ้างออกไม่ได้บ้างก็ลำบากกันละทีนี้ครับผม มีการล็อกดาวน์อีกทีนะครับ โอเคนะครับมันติดตามดูข่าวสารนะบ้านเมืองนะครับ ข่าวสาร เกี่ยวกับ ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับระมัดระวังว่า ที่ไหนสถานที่ไหนมีการติดเชื้ออะไรประมาณนี้ครับ ผู้ที่เป็นผู้ป่วยที่เดินทางไปก็ ระมัดระวังกันเอานะครับผมก็เราถ้าไม่ใส่ใจไปไหนมาไหนไม่ระมัดระวังก็อาจจะ พลาดพลั้งเผลอไปได้รับเชื้อเข้ามาก็ ลำบากกันนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับข่าวต่อไปก็มีเวลาผมก็จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ สถานการณ์ความเป็นไปของแต่ละวันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมบ๊ายบายครับผม